ดีจ้า สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวศิริกัลยา สนมิตร ชื่อเล่นชื่อมีน อายุ สิบแปด ปี เกิดวันที่ หก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ปัจจุบันนะคะมีศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ งานอดิเรกของมีนนะคะ มีนชอบวาดรูป ฟังเพลง ทำอาหาร แต่งรูปค่ะ ความสามารถพิเศษของมีนนะคะ มีนสามารถร้องเพลง อ่า เต้น cover dance แต่งหน้าเอฟเฟกต์ แต่งคอสเพลย์ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะ
Hello everyone, may I introduce myself? Hello, my name is Sirikalaya Sumamit. My nickname is Min. I am eighteen years old. Nice to meet you everyone.
ค่ะ เรามาดูผลงานที่มีเคยทำกันดีกว่านะคะ เริ่มจากแต่งคอสเพลย์เลย
If you're happy and you know it, say meow.
ต่อมาก็ ทักษะการแต่งรูปนิดๆหน่อยๆค่ะ
If you're happy.
When you had to bid adieu, said you'd never love anew.
แล้วก็เต้น cover dance อีกหน่อยละกัน
뭐 그리 아니과 가던 길 그냥 가. 왜들 그래 서럽게. 마리아 마리아 널 위한 마리아 빛나는 밤이야. 날 괴롭히지 마. Oh 마리아 널 위한 마리아 뭐하러 아둥바둥해. 이미 아름다운데.
ค่ะ นี่ก็เป็นแค่พื้นฐานนะคะ มินยังมีทักษะการ acting โดยที่มีได้ถ่ายละครสั้นนะคะ ไปทั้งหมด สอง เรื่องค่ะ ลองมาดูเซิร์ฟๆกันสักหนึ่งเรื่องนะคะ
พี่แกยังเก็บขยะขายอีกเหรอ
ค่ะ นี่ก็แค่ความสามารถเบื้องต้นที่มินได้เอามาพูดคร่าวๆนะคะ และในส่วนของสาขาที่มินอยากเข้าเรียนต่อในปีสองนะคะ นั่นก็คือสาขา Creative ค่ะ เพราะว่ามินนะคะชอบคิดคอนเทนต์ชอบอยู่หน้ากล้องและอีกอย่างก็คือมินอยากเป็นยูทูบเบอร์ด้วยค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะพัฒนาทักษะตัวเองด้วยการเรียนทางสาขานี้นะคะ เพื่อจะพัฒนาศักยภาพตัวเอง และงานในฝันของมินนะคะ มินอยากเป็นยูทูบเบอร์และนักคิดคอนเทนต์ให้กับยูทูบเบอร์ชื่อดังที่เป็นไอดอลของมินในสมัยเด็ก อย่างเช่นพี่บี้เดอะสกา พี่ซอฟปอม แล้วก็พี่เอก พี่ทับทิม Epic Time ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สำหรับใครที่อยากเข้าไปดูหนังสั้นที่มีนได้ถ่ายไว้นะคะ ก็สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ ใครที่เข้าไปดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปให้น้องมีนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย